พระธรรมกาย คือกายแห่งการตรัสรู้ธรรม ซึ่งมีอยู่แล้วภายในตัวของพวกเราทุกๆคน และของมนุษย์ทุกคนในโลก เราจะเข้าถึงพระธรรมกายได้ เมื่อใจหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หากเราทั้งหลาย ตั้งใจลงมือปฏิบัติกันอย่างจริงจัง และปฏิบัติอย่างถูกวิธี ก็จะเข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างแน่นอน ขอเพียงให้มีฉันทะ มีใจรักที่จะเข้าถึง และมีความเพียรพยายาม ไม่ท้อแท้ท้อถอย ในการฝึกฝนใจ มั่นใจจดจ่ออยู่กับศูนย์กลางกายในทุกอิริยาบถ โดยมีใจมุ่งมั่นว่า จะต้องเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ อีกทั้งรู้จักสังเกตข้อบกพร่องของตัวเราเอง ว่าทำไมใจของเราจึงไม่หยุดนิ่ง แล้วตอนที่ใจเราสงบนิ่งเนี่ย เราทำอย่างไร หากใช้สติปัญญา พิจารณาหมั่นสังเกต ก็จะพบเหตุแห่งความบกพร่อง และช่องทางแห่งความสำเร็จ ในการเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกคน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในทานสูตรความว่า ดูก่อนสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตใจผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน อีกทั้งไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า เราหุงหากินได้ แต่สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายไม่ได้หุงหากิน การไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมเป็นการไม่สมควร แต่ให้ทานด้วยคิดว่า เราจักเป็นผู้จำแนกแจกทาน เช่นเดียวกับท่านฤาษีทั้งหลาย ผู้ที่ได้เคยจำแนกแจกทาน ตามแบบอย่างของบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน บุคคลนั้น ให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำการกิริยาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่ห้า มีนามว่านิมมานรดี สวรรค์ชั้นนี้เนี่ย เป็นที่อยู่ของเทพบุตร เทพธิดา ผู้มีบุญที่ได้สั่งสมบุญมาอย่างดี มีท้าวนิมิตเทวาธิราช เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ ทวยเทพแต่ละองค์ จะมีทิพยวิมานปราสาทแก้ว ปราสาททอง และปราสาทเงิน เป็นวิมานที่อยู่ อีกทั้งมีกำแพงแก้ว กำแพงทองล้อมรอบ และยังมีพื้นวิมานเป็นทอง ที่นุ่ม ราบเรียบเสมอกัน มีสระโบกขรณีและสวนอุทยานสวรรค์ มีที่ประชุมเทวสมาคม ศาลาแสดงธรรม เหมือนอย่างของเหล่าเทวดาชั้นดุสิต แต่ว่าทุกสิ่งในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย จะสวยสดงดงาม และปราณีตกว่าชั้นดุสิตมากนัก เทพบุตรเทพธิดาผู้สถิตอยู่ที่สวรรค์ชั้นนี้เนี่ย มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม น่าดูน่าชม ยิ่งกว่าชาวสวรรค์ทั้งสี่ชั้น และมีรัศมีรุ่งเรืองสว่างไสวยิ่งขึ้นไปอีก หากมีความปรารถนาในเบญจากามคุณอันเป็นทิพย์ชนิดไหน ก็สามารถเนรมิตเอาได้ ตามความพอใจของตน ที่สามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง ดังใจปรารถนา ซึ่งสวรรค์ชั้นต่ำลงไปนั้น จะนึกได้สมปรารถนาก็ต่อเมื่อ เคยได้ทำบุญชนิดนั้นๆเอาไว้เท่านั้น ไม่สามารถนึก หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทุกอย่าง แต่ชาวสวรรค์ชั้นนี้ นึกอยากได้ หรืออยากเปลี่ยนสิ่งใดก็สมปรารถนาในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้น จึงได้ชื่อว่านิมมานรดี เทพบุตรเทพธิดาที่มีบุญมาอุบัติในสวรรค์ชั้นนี้ โดยมากเมื่อเป็นมนุษย์ เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ได้สร้างกุศลที่มีอานิสงส์ใหญ่เอาไว้มาก เช่นมหาอุบาสิกาวิสาขา เทพนารี และก็เทพธิดานามสุภัทธา สำหรับชีวประวัติของมหาอุบาสิกาวิสาขา ลูกๆคงได้ยิน ได้ฟังกันมาบ้างแล้ว วันนี้หลวงพ่อขอถือโอกาส เล่าเรื่องชีวประวัติ ของสุภัทธาเทพนารี เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกทุกคนในการสร้างบารมี ว่านางได้ทำบุญอะไรเอาไว้ ถึงได้มาเสวยทิพยสมบัติ ในสวรรค์ชั้นนิมมานารดีแห่งนี้ เรื่องของนางก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล มีคหบดีผู้หนึ่งเป็นโยมอุปถาก ของพระเรวตเถระ ท่านได้ถึงพระรัตนตรัย และมีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา เป็นพิเศษ ท่านได้นิมนต์พระเรวตเถระ ให้มาฉันอาหารที่บ้านเป็นประจำ คหบดีท่านนี้เนี่ยมีธิดาสองคน ธิดาคนพี่ มีนามว่าภัทธา ส่วนธิดาคนน้องนามคล้ายกันว่าสุภัทธา ภัทธากุลธิดาคนพี่ เป็นคนชอบชักชวนคนอื่นทำความดี ทั้งจิตใจก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมานางก็ได้แต่งงานกับลูกเศรษฐี แต่เนื่องจากเป็นหญิงหมัน จึงไม่สามารถให้กำเนิดทายาทได้ นางได้บอกสามีให้ไปรับสุภัทธาน้องสาว มาเป็นภรรยาคนที่สอง จะได้มีบุตรสืบสกุลต่อไป ครั้นสามีไปรับน้องสาวมาอยู่ด้วยกันแล้ว นางก็ให้โอวาทน้องสาวว่า ให้ยินดีในการทำทาน ให้ประพฤติธรรม อย่าได้ประมาท หากเธอปรารถนาอยากได้ทิพยสมบัติในภายภาคหน้า ก็จงทำตามคำของพี่เถิด ฝ่ายสุภัทธาก็เป็นคนที่ว่าง่าย เชื่อถือโอวาทของพี่ ทั้งที่ตนก็เป็นคนมีความรู้น้อย ไม่ค่อยพูดจา แต่มากด้วยความศรัทธาเลื่อมใส มีจิตใจบริสุทธิ์ เธอประพฤติตามคำที่พี่สาวแนะนำ พร่ำสอนทุกอย่าง แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ มีอยู่วันหนึ่ง นางให้คนไปนิมนต์พระเรวตเถระ ให้เข้ามาฉันภายในบ้าน พระเรวตเถระผู้มีจิตกรุณา ปรารถนาจะยังให้สุภัทธา ได้บุญกุศลเพิ่มมากขึ้น จึงนิมนต์พระภิกษุ7 องค์ ล้วนแต่ทรงคุณเป็นพระอรหันตุทุกรูป ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของนาง เพื่อนนางจะได้ถวายเป็นสังฆทาน นางสุภัตตาเห็นภิกษุสงฆ์มากันหลายองค์ ก็เข้าไปต้อนรับขับสู้ด้วยความปีติ ดีใจ แต่เห็นพระมาโปรดที่บ้านหลายองค์ ได้อาราธนาให้นั่งบนอาสนะ แล้วถวายอาหารหวานคาวที่ประณีต บรรจง ด้วยมือของตัวเอง นางได้ถวายภัตตาหารแก่พระอรหันต์ทั้ง7รูป ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา และต่อมาก็มีโอกาสได้บำเพ็ญมหากุศล อีกหลายอย่าง ฝ่ายภัททาพี่สาว แม้เป็นกัลยาณมิตรให้กับน้องสาว แต่ก็ไม่ได้ทุ่มเทสร้างบุญอย่างเต็มที่ พอสิ้นอายุไข ทั้งสองนางก็ทำการกิริยาตายไปตามธรรมดาสังขาร ภัททาอุบาสิกา ได้ไปเกิด เป็นบาทบริจาริกาของท้าว สักกะเทวราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายสุภัททาอุบาสิกาซึ่งเป็นน้องนั้น ไปบังเกิดในวิมานทอง ในสวรรค์ชั้นนิมมานารดี เป็นเทพนารีทรงรัศมีรุ่งเรือง งดงามมาก นางได้พิจารณาดูสมบัติของตน ว่าได้ด้วยบุญกุศลอันใด ครั้นตรวจตราดูด้วยทิพยจักษุ ก็รู้ว่า เพราะได้ถวายทานแด่พระอริยสงฆ์องค์อรหันต์ ซึ่งมีพระอริยวัตเถระเจ้า เป็นประธาน อีกทั้งเป็นผู้ไม่ประมาท ได้ทำบุญกุศลเต็มกำลังจนตลอดชีวิต เพราะได้ทำตามโอวาทของภัททาพี่สาว จึงได้เสวยสมบัติใหญ่ ครั้นพิจารณาต่อไปก็ทราบว่า บัดนี้ ภัททาพี่สาว ผู้มีใจงดงาม ไปบังเกิดในภัยชยนปราสาท เป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ จึงลงมาจากสวรรค์ชั้นนิมมานารดี และเข้าไปหาพี่สาว ภัททาเทพกัญญาประหลาดใจจึงไต่ถามว่า ท่านผู้เจริญ ตัวท่านน่ะ รุ่งเรืองสว่างไสวไปด้วยรัศมี ประดุจพระสุริยันเมื่อตะวันเที่ยง มียศและอานุภาพ ยิ่งกว่าปวงเทพในดาวดึงส์ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านมาก่อน ท่านมาจากเทวโลกชั้นไหน ข้าพเจ้าอยากจะรู้จักนามของท่าน ขอท่านจงได้บอกแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สุภัททาเทพนารี จึงมีสุนทรวาทีตอบว่า ดูก่อนเทพธิดาผู้เลอโฉมงามโสภา ข้าพเจ้านี้มีนามว่าสุภัททา เป็นน้องสาวของท่านในชาติก่อน ท่านได้คอยพร่ำสอนให้ข้าพเจ้าทำทาน ครั้นแต่กายทำลายขันธ์ ก็ได้ไปอุบัติ บังเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานารดี ข้าพเจ้านึกถึงคุณของพี่สาวจึงลงมาเยี่ยมเยียน ว่าแล้วเทพธิดาทั้งสอง ก็สนทนากันเรื่องบุญกุศล ที่ตนได้ทำมา ซึ่งให้ผลแตกต่างกัน ในที่สุด ภัททานางฟ้าจึงกล่าวว่า ดูก่อนเทพนารีน้องรัก แต่ก่อนนี้เนี่ยพี่ไม่รู้เลย ว่าการถวายทานแก่พระอริยสงฆ์ผู้เป็นอรหันต์ จักมีอานิสงส์มากเห็นป่านนี้ ที่สอนน้องให้ทำบุญนั้นเพราะเห็นว่า คุณพ่อได้ทำเอาไว้เป็นประเพณีที่ดีงาม จึงได้แนะนำน้องให้ทำต่อไป ทีนี้พี่ก็รู้แล้ว หากพี่ลงไปเกิดเป็นมนุษย์เมื่อใด ก็จะไม่ประมาท จะถวายสังฆทานแก่พระอริยสงฆ์ให้ได้ทุกวัน พอสนทนากันสมควรแล้ว เทพนารีสุภัททา ก็อำลานางฟ้าพี่สาว กลับขึ้นไปสวงสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ตามเดิม เห็นไหมจ๊ะ ว่าคนสองคน ทำบุญกุศล โดยทุ่มเทต่างกัน ให้ผลต่างกัน เพราะบุญญกริยาและความตั้งใจของแต่ละคน ไม่เท่ากัน คนหนึ่ง ทำตามกำลัง อีกคนหนึ่ง ทำเต็มกำลัง และก็มีจิตใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยศรัทธา ในพระอริยสาวก ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันเยี่ยม เพราะความทุ่มเททำอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำให้ได้สวรรค์สมบัติที่ละเอียด ประณีตกว่า เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายผู้เป็นนักสร้างบารมี เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว ต้องทุ่มเทสร้างบารมีให้เต็มที่ เต็มกำลังนะจ๊ะ อย่าออมกำลังเรี่ยวแรง ออมทรัพย์สมบัติ แล้วก็อย่าตระหนี่ มีความรู้ ความสามารถเท่าไหร่ ต้องนำออกมาใช้ให้เต็มที่ ส่วนความตระหนี่มีอยู่เท่าไหร่นะ ต้องสลัดออกจากใจให้หมด ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้นะ ต้องสร้างบารมี อย่าให้ขาดตกบกพร่อง จะได้ไม่ต้องมาบ่นเสียดายในภายหลัง รู้อย่างนี้ ทำให้เต็มที่เสียก็ดี ดังนั้น ให้มันสร้างบารมีทุกรูปแบบ แล้วก็มันนั่งธรรมะเป็นประจำสม่ำเสมอ ฝึกใจให้หยุดนิ่งกันไป จนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์